จะรู้สึกได้เลยว่าช่วงล่างเขามีความกระชับมากยิ่งขึ้น ตั้งแต่ความเร็วต่ำเลย คือจะรู้สึกเลยว่าช่วงล่างเขา เก็บตัว แต่ว่าก็แลกมากับการที่การซับแรงเนี่ย พอมันคืนตัวไวมันก็จะตึงตังตึงตังมากขึ้นสำหรับผมกันว่านั่งดีกว่า มันโปร่งคนละทางครับ Cross โปร่งในทางสูง HRV จะโปร่งในทางกว้าง ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณผู้ชมอยู่กับเคนที่ Gear Up ครับ วันนี้เรามาอีเวนต์ Toyota Gazoo Racing Motorsport ที่บุรีรัมย์กับคันนี้เลยครับ Toyota Corolla Cross GR Sport เป็นไง รถที่มาอีเวนต์ก็เข้ากับอีเวนต์เลยนะครับ วันนี้เราได้มาลองขับกันครับ จากกรุงเทพถึงบุรีรัมย์เป็นระยะทาง โอ้ไกลพอสมควรเลยนะ ได้ลองทั้งนั่งด้านหลัง ได้ลองทั้งขับข้างหน้าดูความแตกต่างระหว่างช่วงล่างและพวงมาลัยใน Cross GR กับ Cross ปกตินะครับผมว่าแตกต่างกันมากน้อยอย่างไร แต่ก่อนอื่นเราไปชมรอบคันกันอีกสักทีดีกว่าว่าความแตกต่างระหว่าง Cross ปกติกับในตัว GR เนี่ยนอกจากกระจังหน้าเท่ๆแบบนี้แล้วเปลี่ยนจากคุณปากบึนมาแล้วเนี่ยมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกไปครับ ในส่วนของ Toyota Cross นะครับ GR คันนี้เนี่ยมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นมาจากตัว Hybrid Premium Safety เนี่ยอีก 50,000 บาทนะราคาของเขาตอนนี้จะเป็น 1,249,000 บาท คือ 1.25 ล้านกันแล้วอะสำหรับ BSUV นะ อย่างแรกเลยครับผมที่มีการเพิ่มเข้ามาคือกระจังหน้าสีดำงี้ เฉพาะรุ่น GR มีกล้องด้านหน้านะ ก็จะดูเท่ขึ้นกว่าเดิม เท่ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ชุดตกแต่งครับ กระจังหน้ากันชนด้านหน้า ชายกันชนด้านหน้าแบบนี้ ก็ถึงสปอร์ตแต่ว่าตัวชายกันชนเขาเนี่ยก็จะเน้นไปที่ความบึกบึนนะครับ เป็น ก้อนๆแบบนี้เลยตัวกันชนด้านหน้าก็ต้องบอกว่าสวยขึ้นชิ้นที่มันเปลี่ยนเนี่ยก็จะเป็นชิ้นแก้มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ แก้มนี้ปุ๊บเปลี่ยนมาแล้วก็ด้านหน้าทั้งหมดเลย ไม่รู้เหมือนกันว่า ถ้าจะเอา Cross ไปเปลี่ยนเนี่ยมันต้องมีค่าใช้จ่ายในการเบิกอะไหล่ชิ้นข้างหน้าของเขาเนี่ย ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีในด้านของตัวล้อแม็กครับที่เป็นล้อแม็ก 18 ดีไซน์เฉพาะของรุ่น GR Sport เท่านั้น ยางครับ Michelin Primacy 4 225/50 R18 ครับ ชายประตูด้านข้างนี้ก็จะเป็น ชุดตกแต่งเฉพาะรุ่น GR เช่นเดียวกันนะ ขอบซุ้มล้อต่างๆ มีเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นคันสีขาว ตัวระบบ safety ต่างๆ Toyota Safety Sense ก็ยังครบครันเหมือนเดิม rack หลังคา มีให้นะครับ อันนั้นไม่ใช่เสาอากาศนะ อันนั้นเสาวอนะครับ เสาวิทยุสื่อสารวันนี้มากันเป็นคาราวานก็เลยจะต้องมีวิทยุสื่อสารกันนิดนึง เสาอากาศ shark fin antenna ครับ ชุดตกแต่งในส่วนของกันชนด้านล่าง นี่กันชนท้าย ก็จะเป็นในสไตล์ที่มันดูบึกบึน เหมือนกับชายกันชนด้านหน้านะครับ ชายล่างของกันชนด้านหลังก็จะ ดูบึกบึนแบบนี้ โคมไฟด้านหลังเนี่ยจะเป็นสีดำ นะ จะเป็นสีดำแบบนี้ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงเฉพาะในรุ่น GR สปอยเลอร์สีดำครับ หลังคาสีดำ มีเพลท GR อยู่ตรงนี้ ที่ฝาท้ายด้านหลังครับ ส่วนภายในเนี่ยตอนหลังของเขา จะมีพรมนะครับพรมผ้าสีดำแล้วก็มีโลโก้ GR อยู่ตรงกลาง เบาะนั่งครับเบาะหนัง จะเป็นแถบสีขาวนะจริงๆว่าผมมองว่ามันออกสีเทามากกว่านะแต่โตโยต้าบอกว่าเป็นสีขาวแต่ผมมองไงก็เทาเนี่ยมันเทาเหมือนกับตัว ตะเข็บที่เดินเบาะครับก็เป็นสีเทาเหมือนกันนะ นอกจากพรมแล้ว นี่ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ GR นะครับแล้วก็เบาะนั่งตอนหน้าของเขาเนี่ยก็จะมีการปั๊มโลโก้ GR เอาไว้ที่พนักพิงศีรษะด้วย อ่ะไปดูดีๆดีกว่า ปั๊มนูนขึ้นมาเลยโลโก้ GR เดินตะเข็บสีเทาเหมือนกันคาดลายสีขาวนะ คู่หน้าเลยก็จะปั๊มลาย GR ทั้งสองฝั่งเดินตะเข็บมีแถบคาดเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับหลังคาสีดำเห็นไหมแล้วเนาะ หัวเกียร์พร้อมสัญลักษณ์ GR ปุ่ม Start สัญลักษณ์ GR พรมนะครับพื้นห้องตอนหน้าเนี่ย ซ้ายขวาก็จะมีโลโก้ GR มีในส่วนของระบบตัว Safety Sense ที่เป็น Dynamic Radar Cruise Control เนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นแบบ All Speed ด้วยนะนอกเหนือไปจากนี้ครับในเรื่องของ Performance Corolla Cross GR Sport เนี่ยจะได้ ในด้านของตัวที่เป็นระบบการสะเทือนนะครับโช้คแล้วก็สปริงเนี่ย ใหม่ปรับจูนเฉพาะในรุ่น GR มีตัวเหล็กค้ำตัวถังด้านล่างเฉพาะรุ่น GR แล้วก็อัปเกรดพวงมาลัย Power ไฟฟ้าจูนเฉพาะรุ่น GR Sport โดยเฉพาะแหม อยากรู้แหละว่าราคาถ้าจะเปลี่ยนเนี่ยกันชนหน้าขอบด้านหน้าทั้งหมดชายประตูกันชนหลังชายด้านล่างเนี่ย ไม่รู้จ่ายเพิ่มเท่าไหร่ 50,000 บาทคุ้มหรือเปล่าเพราะว่าช่วงล่างเนี่ย ต่างกันเลยนะถ้าคนชอบนุ่มๆนั่งสบายๆเนี่ย Cross ปกติจะดีกว่าแต่ตัวนี้จะได้เรื่องความกระชับกระฉับกระเฉงของช่วงล่างที่เพิ่มมากขึ้นเดี๋ยวเราไปลองขับกันดูครับ เอาครับคุณผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่บน Toyota Corolla Cross GR Sport กันแล้วนะครับเอาแบบสั้นๆเลยนะช่วงล่างใหม่ของเขาเป็นยังไงบ้างพวงมาลัยใหม่เป็นยังไงบ้างก็ไม่ใหม่นะปรับจูนเฉยๆใน Toyota Corolla Cross GR ครับจะมีส่วนสำคัญ3ส่วนเลยที่เกี่ยวกับเรื่อง performance ของรถอย่างแรกเลยคือ ระบบการสะเทือนครับช็อคอัพและสปริงใหม่ปรับจูนเฉพาะรุ่น GR เหล็กค้ำตัวถังด้านล่างเพิ่มเข้ามาเฉพาะรุ่น GR แล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้าปรับจูนเฉพาะรุ่น GR ด้วย 3 อย่างนี้คือ 3 ส่วนสำคัญที่จะมีผลต่อสมรรถนะการขับขี่ของรถคันนี้ครับเอาแบบสั้นๆเป็นยังไงต่างจากตัวเดิมยังไงระบบการสะเทือนเขาครับทำให้ตัวรถเนี่ยมันมีการคืนตัวที่ดีขึ้นในเวลาที่เราเข้าโค้งรถจะค่อนข้างหนึบนะฮะยันโค้งได้ดีขึ้นแต่ว่าก็แลกมากับการที่การซับแรงเนี่ยพอมันคืนตัวไวมันก็จะตึงตังตึงตังมากขึ้นแต่ไม่ถึงกับกระด้างไม่ถึงกับแข็งกันจนน่ารำคาญถ้าไม่ได้เจอ bumpy ต่อเนื่องมากเกินไปพวงมาลัยจะมีความรู้สึกว่ามันเบามันไวเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม ไวแต่ถ้าเลี้ยวไปเลยอะครับ ก็จะมั่นใจการควบคุมพวงมาลัยในโค้งที่เป็นโค้ง high speed เงี้ยทำได้แบบมั่นใจเนี่ยปุ๊บ นะพวงมาลัยโอเคเลยแต่ผมไม่ค่อยชอบตอนที่มันเนี่ยเบาตอนต้นๆอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือสำคัญเลยที่ทำให้รถคันนี้แตกต่างกับตัว standard ถ้าคุณชอบช่วงล่างแบบ นุ่ม firm ซับแรงได้ดีนั่งสบาย ไม่ต้องมา GR Sport แต่ถ้าอยากได้หน้า GR Sport เนี่ยมันบวกเพิ่ม 50,000 บวกเพิ่ม 50,000 เพื่อเบิกช่วงหน้าใหม่เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ายังไงถูกกว่ากัน แต่ถ้าถามผม ผมจะชอบช่วงล่างเดิมมากกว่าที่นุ่มๆ firm ๆเก็บแรงได้ดีกว่า ซับแรงได้ดีกว่า การโดยสารของผู้โดยสารแล้วก็การขับขี่เนี่ยจะออกในโทนนุ่มนวลนะครับ เดินทางได้สบายมากกว่ากันนั่นเอง เมื่อกี้คือสรุปแบบรวบรัดตัดตอนเลยทีนี้ครับ เรามาดูกันทีละจุดเลยของ Toyota Corolla Cross GR Sport ทุกอย่างยังเหมือนเดิมยกเว้นในส่วนของการ setup ช่วงล่างแล้วก็พวงมาลัย น่าเสียดายนะครับผมพอเขาให้ช่วงล่างแบบนี้มาพอเราได้ลองขับแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าอยากให้เขาปรับในส่วนของเครื่องยนต์ให้มันมีแรงบิดที่อาจจะจัดจ้านกว่านี้นะ เพราะว่า ตัวนี้เครื่องยนต์ไฮบริด 1.8 ของเขาเบนซินนะครับพละกำลังสูงสุดของเขาคือ 122 HP แต่แรงบิดเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าแรงบิด parallel รวมแล้วเท่าไหร่ ทราบแค่ว่าตัวมอเตอร์ไฟฟ้าของเขาเนี่ยแรงบิดจะอยู่ราวๆ 163 นิวตันเมตร ซึ่งถ้าเทียบกับคู่แข่งรุ่นใหม่อย่าง All New HR-V อย่างเงี้ย มอเตอร์ไฟฟ้าของเขาแรงบิด 253 นิวตันเมตร ต่างกันเกือบ100 นิวตันเมตร ซึ่งเห็นผลชัดเจนมากในแง่ของการขับขี่โดยเฉพาะการเร่งแซงและการเดินทางไกลแบบวันนี้ครับ ที่เราเดินทางจากกรุงเทพมายังบุรีรัมย์มางาน Gazoo Racing ของทาง Toyota Motorsport เขา ในจังหวะที่ต้องเร่งแซงหรือทำความเร็วเพื่อเร่งแซงเนี่ย Corolla Cross ก็ยังเหมือนเดิมครับ เพราะมันเป็นเครื่องยนต์เดิมที่ไม่ได้ปรับจูนอะไรเลย อืดนะครับ การเร่งแซงเนี่ยต้องเผื่อ แล้วก็ ในจังหวะที่แซงคับขันหรือว่าจะออกเปลี่ยนเลนเร็วๆเนี่ยก็จะไม่ชัวร์นะก็จะไม่ชัวร์มากนัก เสียงเครื่องยนต์เข้ามาดังเหมือนเดิมนะครับ การเก็บเสียงลม การเก็บเสียงเครื่องยนต์ต่างๆ การเก็บเสียงจากผิวถนน เนี่ยคุณผู้ชม ถ้ายังจำกันได้ว่าตัวเก่าที่เรามาขับเป็นยังไง เหมือนเดิมเลย การเก็บเสียงลม การเก็บเสียงเครื่อง การเก็บเสียงผิวถนนเนี่ย โวกเวกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยผมเหยียบ อันนี้เปิดสปอร์ตอยู่นะครับ กลายเป็นว่าเนี่ยพอที่ความเร็วสัก ความเร็วเดินทางสูงสักหน่อยนึงเนี่ย เสียงลมเข้ามาดังกว่าเสียงเครื่อง แต่ถ้าที่ความเร็วต่ำๆเนี่ยเสียงเครื่องจะแบบ สนั่นมาก มีคนมาคอมเมนต์บอกผมว่า damp แล้วก็ไม่ช่วยนะครับ ในส่วนของเสียงที่รบกวนเข้ามาในตัวรถเนี่ย damp แล้วก็ไม่ช่วยไม่รู้เหมือนกันว่าแก้ไขยังไงใครมีวิธีแก้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยเพราะหลายคนสนใจในรถคันนี้นะครับ ในส่วนของช่วงล่างที่ปรับมาใหม่เนี่ย ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าทาง Product ของ Toyota บอกว่ามันไม่ใช่แค่เอาช่วงล่างเดิมมาจูนนะเขาบอกว่าเป็น โช้ค monotube สปริงใหม่ ปรับจูนเฉพาะในรุ่น GR ในเรื่องของการขับขี่ใช้งานทั่วไปเงี้ยครับ จะรู้สึกได้เลยว่าช่วงล่างเขามีความกระชับมากยิ่งขึ้น ตั้งแต่ความเร็วต่ำเลย คือจะรู้สึกเลยว่าช่วงล่างเขา เก็บตัวกับผิวถนนเนี่ยได้เร็วมากยิ่งขึ้นในการเข้าโค้งในการเปลี่ยนเลนเนี่ยบนทางด่วนบนวงแหวนอะไรเงี้ยครับผมจะเก็บตัว จากการเข้าโค้งได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิมพวงมาลัยเองก็กระชับมากขึ้นกว่าเดิมนะ แต่ แลกครับกับการที่ช่วงล่างเนี่ยจะมีการซับแรงที่ตึงตังมากกว่าเดิม ในกรณีที่เจอถนนที่เป็น bumpy ถนนผุๆปะๆแบบเส้นตอนนี้ที่เราขับกันอยู่จะไปบุรีรัมย์นะครับ มันก็จะมีช่วงปะๆเนี่ยถ้าช่วงไหนที่ปะปุ๊บเนี่ย ตึงตังตึงตังแล้วถ้ายิ่งต่อเนื่องเนี่ยบอกเลยว่าคนนั่งอาจจะมีเวียนหัวกันได้นะครับ แต่ช่วงนี้ถนนเรียบมันก็ ไม่ได้ส่งผลอะไรมากนัก เดี๋ยวตึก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  แต่เรื่องของการเก็บแรงสั่นสะเทือนจากช่วงล่างที่ขึ้นมาถึงพวงมาลัยนะครับ ตัวเก่าทำได้ดียังไง ตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะ คือถ้าเข้าไปในช่วงที่ถนนป่าๆรัวๆอย่างเงี้ย แรงโช้คขึ้นมาถึงพวงมาลัยไม่มีอันนี้ยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิม แต่เรื่องของการที่เจอ bumpy แล้วมันจะกระแทกกระแทกกระแทกต่อเนื่องนานๆเนี่ย อันเนี้ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แลกกันนะครับ อาจจะพูดเหมือนว่าเฮ้ยช่วงล่างอย่างนี้มันสปอร์ตขึ้น มันดีขึ้นมัน cornering ได้มั่นใจขึ้นขับสนุกขึ้น แต่ ต่างกันกับตัว GR ที่ออกมาก่อนหน้านี้อย่าง Fortuner หรือ Revo นะครับสองตัวนั้นเนี่ย เดิมทีเครื่องเขาอ่ะมันแรงมากอยู่แล้ว แต่พอมันแรงมากปุ๊บเนี่ยมันเกินช่วงล่างเขาเลยเอาช่วงล่าง GR เข้ามาทำให้เรารู้สึกว่า พอเป็น Revo เป็น Fortuner GR เนี่ยมันลบจุดด้อยหลาย ๆ อย่างของ 2 ตัวนั้นออกไป เครื่องยนต์มีพละกำลังนะครับขับขี่ได้สนุกมีแรงแบบ โอ้โหภัยสังคมอยู่แล้วอะแต่ช่วงล่างเนี่ยทำให้ขับขี่ได้มั่นใจมากยิ่งขึ้น แต่พอมาเป็น Corolla Cross GR ครับ เครื่องยนต์ของเขาอะมันอืด เครื่องยนต์ของเขามันไม่ได้แรงอะแล้วไม่ได้มีการปรับจูนอะไรเพิ่มเข้ามาด้วย แต่ช่วงล่างของเขาเนี่ยมันสปอร์ตขึ้น มันกระชับขึ้นนะแต่เครื่องยนต์มันเท่าเดิมเนี่ยทำให้รู้สึกว่าการที่จะดึงศักยภาพของช่วงล่างออกมาใช้ให้มันเต็มที่เนี่ย มันต้องความเร็วระดับหนึ่งต้องอยู่ในอัตราเร่งอยู่ในความเร็วระดับหนึ่งในการเข้าโค้งแล้วมันถึงจะรู้สึกว่าอ๋อเฮ้ยช่วงล่างมันแบบเฮ้ยมันเจ๋งขึ้นว่ะมันมั่นใจขึ้นว่ะเนี่ยแต่เห็นไหมลงหลุมไปเนี่ย ตึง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 มันจะ ตึงตังนิดนึงมันจะไม่ได้ซับแรงไปนุ่มๆเหมือนตัวเก่านะครับอ่ะ ฉะนั้นถ้ามองว่าเอ้า แล้วถ้าอย่างนี้บวกเพิ่ม 50,000 จะคุ้มไหมผม แยกเป็น2กรณีแล้วกันอย่างแรก ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่แบบ อาจจะซื้อ Cross มาเพื่อใช้ในบ้านนะครับผมก็จะแนะนำว่า ซื้อตัว Hybrid Premium ก็พอเพราะว่าช่วงล่างของเขามันจะออกแนว นุ่มนะครับ เนี่ยเห็นไหมอยู่ไม่ไหวถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยผมว่าอยู่ได้นานกว่านี้ช่วงล่างตัวนั้นจะออกแนวนุ่มนะครับ firm นั่งสบายซับแรงได้ดีโดยสารแบบ ชิลเลย เวลาเจอถนนเจอสภาพพื้นผิวที่มันแย่ๆเป็น bumpy แบบเนี้ย การซับแรงในห้องโดยสารเนี่ยทำได้ดีกว่าจะไม่มีอาการตึงตังแบบช่วงล่างของ GR แต่ถ้าคุณบอกว่าเอาไม่อยากได้หน้าอ่างวัวเขาแล้วอ่ะไม่อยากได้หน้า เบรกของเขาอ่ะอยากได้หน้า GR อย่างเงี้ย ก็บวก 50,000 ครับได้หน้าแบบนี้ชุดแต่งรอบคันภายในเป็นสีดำแบบนี้ แต่ช่วงล่างก็จะ ตึงตังขึ้น ตึงตังขึ้นในแง่ของการที่ เรื่องของการโดยสารนะแต่ถ้าในเรื่องของการขับขี่เนี่ย ก็ต้องเรียนตามตรงครับว่า ผมว่ามันขับขี่ได้มั่นใจขึ้นในการใช้ความเร็วในการเร่งแซงในการเปลี่ยนเลนอย่างเงี้ย พวงมาลัยมันกระชับขึ้นช่วงล่างมันกระชับขึ้นการคืนตัวทุกอย่าง ดีขึ้นหมดเลยนะแต่ว่า มันอืดอ่ะ คือถ้ามันปรับจูนเครื่องยนต์มาด้วยเนี่ยผม จะบอกว่ามันกู๊ดมากเลยอาจจะไม่ต้องเท่า HRV ก็ได้นะทีนี้เชื่อว่าหลายคนน่าจะเทียบกับ HRV ใหม่ในเรื่องของการขับขี่ อย่างแรกเลยครับเครื่องยนต์เนี่ยแรงบิดก็แพ้ HRV แล้วในเรื่องของการขับขี่เป็นทางไกลๆแบบนี้ HRV แล้วก็เพิ่งได้ลองครั้งเดียวเนาะแล้วก็ขับลงไปหัวหินตอนนั้นต้องบอกคุณผู้ชมว่า HRV เนี่ยมีการตอบสนองของคันเร่งแล้วก็ ตัวแรงบิดของมอเตอร์ไฟฟ้า eHEV เขาเนี่ย 253 นิวตันเมตรเนี่ย สนุกกว่า สั้นๆเลยขับขี่ได้สนุกมากกว่าเครื่องยนต์มอเตอร์ไฟฟ้า eHEV ของเขามีการตอบสนองของคันเร่งที่ดีมากกว่ามีแรงบิดที่ดีมากกว่าการแซงการเปลี่ยนเลนชัวร์ๆเนี่ยชัวร์มากกว่านะครับขาดกว่ามั่นใจได้มากกว่าขับขี่ได้สนุกกว่าไหมเรื่องของ feeling ช่วงล่างและพวงมาลัยเนี่ย ผมชอบ feeling พวงมาลัยของ HRV มากกว่านะครับส่วนช่วงล่างเนี่ยพอเป็น Corolla Cross ปกติเทียบกับ HRV เนี่ยผมรู้สึกว่าใกล้เคียงกันอาจจะต่างกันอยู่ประมาณนึงแต่พอเป็น GR ครับจะชัดเจนเลยว่า ตัว GR เนี่ยจะติดกระด้างกว่า HRV HRV เขาจะมีความ firm มากกว่า เก็บแรงได้ดีกว่า แต่ในขณะเดียวกันจังหวะที่จะบวกจะเร่งแซงเนี่ยก็ยังให้ความมั่นใจอยู่ แต่จะไม่กระชับจะไม่คืนตัวเร็ว เท่ากับตัว Corolla Cross GR คันนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับพอมาดูเรื่องของราคา Toyota Corolla Cross GR Sport เนี่ย มันแพงขึ้นมาอีก 50,000 บาทนะ แพงอยู่นะ ถือว่าแพงเอาเรื่องอยู่นะสำหรับรถในคลาส BSUV แบบนี้ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องออปชันเนี่ย Cross เนี่ยจะมีออปชันความปลอดภัยที่ มากกว่า HRV อย่างเช่น Blind Spot Monitoring นะครับ อย่างกล้องรอบคัน 360 องศา HRV เนี่ย จะไม่มีให้นะครับ รวมถึงใน Corolla Cross มีอย่างหนึ่งเพิ่มเข้ามา ซึ่งน่าจะพอสู้กับ HRV ได้ก็คือตัว Dynamic Radar Cruise Control ที่เป็น All Speed แล้ว การทำงานของตัว Safety Sense ใน Toyota เนี่ย ผมว่าอยู่ในระดับที่โอเคนะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่า Honda Sensing ใน HRV ทำงานได้เนียนกว่า ทำงานได้เนียนกว่า ทั้งในส่วนของ Lane Departure ทั้งในส่วนของการควบคุมรถให้อยู่ในเลน แล้วก็จังหวะการทำงานของ Radar Cruise Control เนี่ย ผมรู้สึกว่า HRV ทำงานได้เนียนกว่านะครับ ทั้งการเร่งและการเบรก ส่วนระยะการทำงานของ Dynamic Radar Cruise Control เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ คือมันจังหวะเบรกเข้าหรือเร่งแซงเนี่ย มันไม่ได้ว่ากระโชกโฮกฮาก กับหัวโยกนะ แต่ผมรู้สึกว่า HRV มันทำได้เนียนกว่า นี่คือระยะที่ใกล้สุดของ Dynamic Radar Cruise Control นะครับ ซึ่ง ใกล้กว่าของ HRV นะ HRV เนี่ยระยะใกล้สุดก็ยังแบบไกลกว่านี้มาก น่าจะอีกประมาณ 1-2 ช่วงคันรถเลย แต่ถ้าเป็นเรื่องการควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับ อันนี้ต้องยอมรับว่าของ HRV ทำงานได้ เนียนกว่า เพราะว่าอย่าง Cross เนี่ย ผมต้องปิดการทำงานของตัว Lane Departure Lane Keep ไปเลยอะแต่ถ้าอย่าง HRV เนี่ยผมเปิดทิ้งไว้ได้ เพราะรู้สึกว่าการแต่งพวงมาลัยของมัน ไม่ได้รบกวนการขับขี่มากนักนะครับ แล้วก็ เบาๆเพลินๆอ่ะปล่อยเข้าโค้งไหลไปได้เลยด้วยสำหรับของตัว HRV แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เหมือนที่หลายๆคนดูตอน Cross คราวที่แล้วคือเสียงดังมาก เพราะว่า Cross เนี่ยทั้งเสียงยางเสียงลมเสียงเครื่องเนี่ยมัน surround จริงๆ แล้วก็เรื่องความประหยัดจากที่ดูที่หวดๆกันมานะ ก็ ไม่ได้ต่างกันมาก แต่เดี๋ยวต้องไปยืมมาลองนะครับ เรื่องความประหยัดนี่ผมว่าแล้วแต่เท้าคนน่ะ แล้วแต่เท้าคนแล้วแต่จังหวะการขับขี่ด้วยอันนี้ พูดยากเรา เอาเรื่องสมรรถนะอย่างเดียวดีกว่า 14 นาทีแล้ว ช่วงนี้มันจะไม่มีทางโค้งให้ได้เห็นนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าตอนที่ขับมาจาก กรุงเทพเนี่ยมันก็จะมี โค้งให้เราซัดอยู่ซึ่งอย่างที่บอกไปแหละช่วงล่างใหม่มันแบบ เข้าโค้งมัน firm ขึ้นจริงมันขับสนุกกว่าช่วงล่างเดิมจริงใน GR ในเรื่องของตำแหน่งท่านั่งนะครับเทียบกับ HRV เลยแล้วกันจริงๆ Corolla Cross เนี่ยตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่าผมชอบมากเลยนะเพราะว่าห้องโดยสารมันดูสูงนะครับมันดูโปร่งกระจกบานใหญ่หมดเลยรอบคันแต่ว่ากระจกของเขาเนี่ยจะเป็นในแนวสูงนะครับถ้าเป็น HRV เนี่ยกระจกของเขาจะออกในแนวกว้างทีเนี้ย ถ้าใครดูรีวิวตั้งแต่ตอนสตูดิโออ่ะ HRV ผมจะบอกว่านั่งแล้วอึดอัดแต่พอมานั่งบนถนนจริงแล้วอ่ะ เฮ้ยดีไม่อึดอัดนะฮะ เทียบกับ Cross เนี่ยเอาความรู้สึกนะ Cross เนี่ยความรู้สึกในการนั่ง ทั้งตำแหน่งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยมันจะเหมือนกับนั่งเก้าอี้อ่ะคุณผู้ชมนั่งเก้าอี้แบบเก้าอี้เครื่องบินก็ได้อะประมาณนั้นเลยมันก็จะเป็นการนั่งตรงๆเหมือนรถแบบ รถ cruiser สมัยก่อนอ่ะเป็นการนั่งแบบหลังตรงๆแบบนี้นะครับซึ่งในเรื่องของ position ท่านั่งอ่ะผมมองว่า HRV ให้ position ท่านั่งที่สบายกว่าทั้งตอนหน้าและตอนหลังแต่ HRV จะมีจุดที่ผมไม่ชอบอยู่อย่างที่บอกไปในคลิปรีวิวแล้วคือ คานเสา A ที่มันจะอยู่แบบพอกระจกมันลาดมากๆนะครับผมคานเสา A มันก็จะมาอยู่แบบ บังสายตามากกว่าใน Corolla Cross แต่ Corolla Cross กระจกเขาสูงขึ้นไปแบบนี้คานเสา A มันก็จะอยู่สูงขึ้นไปอีก ก็จะมองด้านหน้าเนี่ยได้โปร่งมากกว่านะแล้วก็ตำแหน่งท่านั่งอะไรเนี่ย เอาจริงๆผมชอบ HRV มากกว่าคือ เทียบให้เห็นภาพง่ายๆ ในรุ่นอื่นก็คือเหมือนกับ Altis กับ Civic อะ Altis ก็จะมีลักษณะการนั่งที่คล้ายๆกับ Cross เลยครับผมคือเหมือนนั่งเก้าอี้ นั่งตรงๆอย่างเงี้ยแหละผู้ใหญ่ชอบแน่ๆแต่พอเป็น Civic มันก็จะนั่งแบบติดสปอร์ตหน่อยยืดขาไปข้างหน้าตัวเอนมาข้างหลังนะครับก็จะ เหยียดสรีระได้มากกว่านั่งสบายมากกว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยกลายเป็นว่า HRV ที่ตอนแรกเนี่ยเหมือนจะนั่งแล้วอึดอัดนะ สำหรับผมกลายว่านั่งดีกว่ามันโปร่งคนละทางครับ Cross โปร่งในทางสูง HRV จะโปร่งในทางกว้าง HRV จะโปร่งในทางยาวนะครับผมของตัวรถมากกว่าอย่างเช่นเบาะหลังของเขาที่ HRV จะอยู่ต่ำกว่าและเลื่อนไปข้างหลังมากกว่าเดิมทำให้ห้องโดยสารตอนหลังเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าใน HRV เนี่ย นั่งดีนั่งกว้างนั่งสบายกว่า Cross แบบเห็นได้ชัดเลยครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Toyota Corolla Cross GR Sport นะครับบางคนมองว่าเอ๊ะเพิ่มอีก 200,000 ไหมได้ Nissan Terra นะ 1.4 ล้านใช่ไหม นั่ง 7 ใหญ่เลย มีความรู้สึกว่าช่วงล่าง Terra เองก็มีความตึงตังคล้ายๆกับใน Corolla Cross นะลองไปขับกันดูครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราไว้ พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมครับผมกดไลค์ Subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้เคนด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ